สวัสดีครับ ช่องน้องพิงค์น้องเพลง Channel นะครับ ช่อง YouTube นี้ มื้อนี้ผมมีแนวทางมา แจ้งพี่แจ้งน้องบอกพี่บอกน้อง ได้ อ่า เลขเด็ดเลขดีมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel เป็นรายการที่ เอ่อ หา ชุดเด่นชุดดังของแต่ละอาจารย์มาให้ ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบ่สนับสนุนในการ ซื้อหวยใต้ดินหรือบนดิน ซื้อหวยหรือเล่นการพนันต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแค่เป็นแนวทางในการ แค่เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอา เรามาเบิ่งกันเลยครับว่า อันท่านแรกสิเป็นของไผนี่ครับอึ๊บ ท่านแรกของเป็น อาจารย์หนุ่มสุพรรณนะครับ อันนี้ได้มาจากในเพจ Facebook นะครับ อาจารย์เด่น อาจารย์หนุ่มเด่น อาจารย์หนุ่มสุพรรณเพิ่นให้เด่นแปดกับเก้าครับ เพิ่นให้สองตัวนะครับก็สิมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ และสามตัวเพิ่นให้สามเก้าสอง สามเก้าสี่ ของอาจารย์หนุ่มสุพรรณนี่เพิ่น เน้นแปดกับเก้านะครับ บนล่างเด้อครับ อย่าลืมกลับน้ำเนี่ยเด้อครับมันสิได้ เอ่อ เป็น แนวทางสำหรับมาแบ่งตอนพี่น้องทุกท่านนะครับ เพื่อสิให้ นำไป ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อให้ทุกคนมีโชค มีลาภนะครับ เพื่อความหวังของทุกคนนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอเลยครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านต่อไปเป็น อาจารย์สมชาย อาจารย์สมชาย เพิ่นให้เด่น หกกับสาม อันนี้เป็นบนล่างแล้วครับ มื้อนี้กับวันที่ เอ่อ มื้อนี้วันที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชุดแรกเป็น เอ่อ ชุดต่อมาก็คือของอาจารย์สมชาย อาจารย์สมชายนี่เพิ่นให้เด่นหกกับสาม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ เพื่อสิเอาไปสายวิ่งสายรูดนะครับ เอาไปประกบคู่เพื่อที่จะได้ซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับเด้อ ท่านต่อไปนะครับ เลขพี่สาวกทมเมื่อวานผมก็ลงให้ครับ เลขพี่สาวกทม เลขวิ่งสาวกทม หรือว่าสาวกรุงเทพนะครับ เลขวิ่งสาวกรุงเทพก็กสิให้วิ่ง วิ่งบน วิ่งบนกับล่างนะครับ เพิ่มล่างไปน้ำแน่ครับ นี่นะครับ วิ่งบนล่างนะครับ เลขพี่สาวกรุงเทพเพิ่นก็ให้วิ่งบนล่าง ให้ตัวใดมาเบิ่งกันเลยนะครับ เพิ่นให้เก้ากับเจ็ดครับ เก้ากับเจ็ด เพิ่นให้วิ่ง วิ่งเก้ากับเจ็ดนะครับ เลขวิ่งสาวกรุงเทพ เอาแคปหน้าจอเลยครับ เป็นเพื่อที่เสียมาประกบคู่กันงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งสองอาจารย์นี่คืออาจารย์ อาจารย์สมชาย อาจารย์สมชายนี่เพิ่นให้เด่นหกกับสาม ส่วนเลขวิ่งสาวกรุงเทพเพิ่นให้เก้ากับเจ็ด ซึ่งสองอาจารย์นี่เพิ่นให้เด่นคือกันนะครับ ก็คือสองอาจารย์นี่เพิ่น เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็เฮาก็สิไปเบิ่ง คือผมสิประกบคู่ให้ว่า อ่า สิได้บ่ ลองเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่ของอาจารย์สมชาย นี่ของพี่สาวกรุงเทพนะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับ เลขประกบคู่ เลขประกบคู่ของ ของพี่สาวของสาวกรุงเทพ แล้วก็อาจารย์สมชายนะครับ ประกบคู่บนล่างนะครับ ของสาวกรุงเทพเพิ่นสิให้เก้ากับเจ็ด อาจารย์สมชายเพิ่นสิให้หกกับสาม คันนี้สองตัวบนก็สิได้ประกบกันมาก็สิได้หกเก้า หกเจ็ด สามเก้า สามเจ็ด นี่ครับ อย่าลืมซื้อก็อย่าลืมกลับนำเด้อครับ เพื่อซื้อได้เอาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้ามาเบิ่งของนี่มาเปรียบเทียบกับของอาจารย์ อาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณนะครับเพิ่นมีบ่ แอดหนุ่มสุพรรณ มีไหม หกเก้าหกเจ็ดสามเก้าสามเจ็ด หกเก้าหกเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดไม่มีมีแต่นี่นะครับนี่ เก้าสาม ลองไปเพิ่งได้ครับนี่ เพื่อกระสี เดี๋ยวผมสีอันนั้นให้เพิ่ง เป็นแนวทางตัวเลขนะครับนี่ งวดที่แล้วมันออก ห้าเก้าสาม งวดนี้อาจสิกลับก็ได้นะครับ ลองไปเบิ่งเบิ่ง ไปเป็นแนวทางเบิ่งนะครับนี่เพิ่นให้ หกเก้าหกเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดกลับโตก็สิได้เก้าหก เจ็ดหก เก้าสามสาม กับเจ็ดสามนะครับเลขบ่หลายคู่ครับลองไปกบประกบคู่เบิ่ง งวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิเข้าล่างเด้อครับ เข้าล่างอย่างเดียว นี่ครับของ ประกบคู่บนล่างนะครับสาวกรุงเทพ ให้เก้ากับเจ็ดอาจารย์สมชายให้ ให้หกกับสาม สองตัวบนล่างนะครับประกบกันแล้วก็สิได้ อ่า หกเก้า หกเจ็ด สามเก้าสามเจ็ด นี่นะครับ แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อสิได้หาแนวทาง ในการซื้อฉลาก กินแบ่งรัฐบาลในงวด ต่อๆไปให้ ทุกท่านให้ ให้พี่ฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยครับขอบคุณครับ